ไนโตรเจน สวัสดีครับ ผมอันแน่ อยากรู้สิผมชื่ออะไร โอเคครับ ผมชื่อไนโตรเจนครับ ในวันนี้ผมจะมาเล่าประวัติของผมให้ทุกท่านฟัง ประวัติของผมมีอยู่ว่าผมจบการศึกษาณโรงเรียนอนุบาลหมีน้อย เฮ้ย ไม่ใช่ เอาดีๆ ผมเป็นธาตุเคมีตัวหนึ่งที่มีเลขอะตอมเท่ากับเจ็ดและมีเวเลนซ์อิเล็กตรอนเท่ากับห้าและผมก็มีการจัดเรียงอิเล็กตรอนในพลังงานหลักเป็น และแบบย่อยเป็น ดังนั้นตำแหน่งของผมคือ ตรงนี้ หมู่ ห้า เอ ครับสองครับ แล้วผมมีหน้าตาเป็นยังไงกัน หล่อก็เจมส์จิไรเงี้ยครับล้อเล่นครับ ผมไม่มีรูปร่างจริงหรอก มีแต่คนมโนตัวผมขึ้นมาเป็นแบบนี้ ซึ่งคนค้นพบผมคือแดเนียลรัตเทอร์ฟอร์ด แต่ผมไม่ได้มีรูปร่างแบบนี้ แบบเดียวนะครับ ผมยังมีแอมโมเนีย ไนโตรเจนเหลว และแก๊สไนโตรเจนด้วยครับ อือผมมีรูปร่างเยอะขนาดนี้ ผมก็สามารถเป็นอะไรในโลกนี้ก็ได้ จึงทำให้ผมมี nitrogen cycle แล้วมันคืออะไรอ่ะ มันก็คล้ายๆวงจรชีวิตของผมที่แปลงร่างเป็นนู่น นี่ นั่น วนเวียนไปเรื่อยๆ ผมเป็นอมตะ ไป ไปเข้าสาระกันดีกว่าครับ Nitrogen cycle พืชไม่สามารถนำไนโตรเจนในอากาศมาใช้ได้ จึงเปลี่ยนรูปไปดูดซึมไนโตรเจนในรูปแบบอื่นแทน เช่น แอมโมเนีย Nitrogen fixation หรือกระบวนการที่ก๊าซเปลี่ยนเป็นของแข็ง โดยไนโตรเจนในอากาศจะถูกตรึงลงดินเป็นแอมโมเนีย โดยแบคทีเรียที่ปมรากถั่ว Nitrogen assimilation ไนโตรเจนในรูปแอมโมเนียและไนเตรตจะถูกดูดซึมโดยพืช และพืชจะถูกบริโภคโดยผู้บริโภค จะทำให้ผู้บริโภคมีไนโตรเจนอยู่ในตัวด้วย Ammonification เมื่อผู้บริโภคตาย ธาตุไนโตรเจนก็จะกลับลงสู่ดิน โดยเหล่าฟังไจและแบคทีเรียจะเป็นตัวจัดการเรื่องนี้ แอมโมเนียนี้สามารถเกิดจากการระเบิดของภูเขาไฟ และการขับถ่ายของสัตว์ได้ด้วยนะครับ Nitrification แบคทีเรียในดินก็จะเปลี่ยนรูปจากแอมโมเนียเป็นไนไตรท์และจากไนไตรท์เป็นไนเตรต Denitrification และไนเตรตจะถูกเปลี่ยนรูปเป็นกรดไนตริก และเป็นแก๊สไนโตรเจนคืนสู่บรรยากาศดังเดิม โดยแบคทีเรียพวกนี้ครับ เฮ้ยดูยุ่งยากเนาะวงจรชีวิตของผมน่ะ ถูกค้นพบโดยฟรินซ์ ฮาเบอร์และคาร์ล บรอนส์ เราควรจะขอบคุณพวกเขามากๆ มั้งนะ <laughs> ไม่สิ เราต้องขอบคุณเขาสิ ขอบคุณครับ ส่วนประโยชน์ของผมก็เยอะแยะมากมาย ทั้งใช้เติมลมยาง ใช้บรรจุถุงลมนิรภัย ใช้เป็นอาวุธในสงครามโลกครั้งที่สอง ใช้ทำปุ๋ย ใช้ overclock คอมพิวเตอร์ ใช้เป็นยาสลบ ใช้สร้างอะควาจีเดียนหรือกรดกัดที่สามารถละลายทองคำได้ และในวันนี้คุณก็รู้เรื่องราวของผม ไนโตรเจน มันเยอะพอแล้ว ไว้ข้างหน้าผมจะมาแนะนำเพื่อนๆของผมใน Periodic Table นะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ ขอบคุณครับ รักนะจุ๊บๆ